โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยจัดพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อย เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยอธิการวีจินี เดชานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครู ได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อย โดยมีนักเรียนชั้นอนุบาลสาม เข้ารับมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยครั้งนี้จำนวน เจ็ดสิบสาม คน โดยในพิธีผู้อำนวยการโรงเรียนยังได้มอบเกียรติบัตรเด็กดีศรีเซนโยจำนวน สิบ คน ซึ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม นักเรียนที่ได้รับมอบเกียรติบัตรเป็นเด็กที่มีมารยาทดีและเรียนดี โดยมีผู้ปกครองต่างซื้อช่อดอกไม้และพวงมาลัยเงินสดมามอบให้กับบุตรหลานของตนเอง การมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลสาม ก่อนที่นักเรียนทุกคนจะได้ขึ้นชั้นประถมปีที่หนึ่ง จึงทำให้ผู้ปกครองต่างแสดงความยินดีกับบุตรหลาน สำหรับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย ในระดับปฐมวัย ถือว่าเป็นการศึกษาที่สำคัญในการปลูกฝังสิ่งต่างๆ ให้เด็กได้เติบโตด้วยพัฒนาการที่ดี ซึ่งการจัดกิจกรรมบัณฑิตน้อยในครั้งนี้ จึงเป็นการสร้างและปลูกฝังให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในความสำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดของระดับปฐมวัย และให้ได้สัมผัสถึงความรักของครูปฐมวัยกับลูกศิษย์ โดยเด็กได้เกิดพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน คือร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และสติปัญญา ซึ่งเป็นการให้เด็กๆ ได้รับการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่วัยเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาต่อไป ซึ่งเด็กปฐมวัยเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส และสนใจในสิ่งต่างๆรอบตัว ครูรวมถึงผู้ปกครองจึงเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาด้านจิตใจของเด็ก และพร้อมที่จะก้าวสู่สังคมที่กว้างอย่างมั่นคง สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน